วันนี้วันดีเป็นสีวันค่ะ เพราะว่าพาคุณมาดูทาวน์โฮมที่โดยส่วนตัวแล้วนะ บอกว่าเขาออกแบบได้สวยสวยอีกแห่งหนึ่งเลยค่ะ ชีวาโฮม วงแหวน-ลำลูกกานั่นเอง และนี่คือ Home Buyer Hotdeal เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวแน่นอน มีโปรโมชั่นดีๆด้วยค่ะ ช่วยให้คุณ save ค่าใช้จ่ายในการซื้อบ้านได้อีกเยอะเลย อย่างเช่นอ่ะงบซื้อของเข้าบ้าน นี่เขามีบัตรของขวัญค่ะ ให้ไปช้อปปิ้งที่โฮมโปรนะ มูลค่า สามแสน บาท อ่ะ ค่าโอนก็ได้ ค่าส่วนกลาง หนึ่ง ปีแรก ค่าเน็ตบ้าน เอ ไอ เอส Fiber หนึ่ง ปีแรก ค่าติดตั้งมิเตอร์น้ำ มิเตอร์ไฟ ค่าถังเก็บน้ำ ค่าปั๊มน้ำ ไม่ต้องจ่ายสักบาทน่ะ โครงการออกให้ทั้งหมด มาดูความสวย นี่ค่ะ นี่คือทาวน์โฮมที่สวยนะ อย่างแรกเลยคุณเห็นไหม ความสูงของตัวบ้านเนี่ย คือจะบอกว่าเขาออกแบบได้สูงโปร่งมากๆ แล้วก็พื้นที่ภายในนะ โดยเฉพาะ Master Bedroom เนี่ย บอกได้เลยเพดานสูง สี่เมตรเจ็ดสิบเซน โอ้โห อลังมากๆ และอย่างที่สองก็คือการตกแต่ง facade แบบบ้านที่นี่ชื่อว่า บรูคลิน นะคะ เห็นไหม บอกที่มาถึงแรงบันดาลใจนะ ของงานออกแบบสถาปัตยกรรมในมหานครนิวยอร์กค่ะ เป็นแนวที่เรียกว่า Modern Vintage Loft นั่นก็คือมีทั้งความทันสมัย มีทั้งความเป็น loft ที่โชว์ลายอิฐ โชว์พื้นผิวของวัสดุ Mix and Match แล้วมันลงตัว และอย่างที่สาม อันนี้ดีมาก เพราะว่าเป็นทาวน์โฮมที่ไม่มีบ้านฝั่งตรงข้ามค่ะ มันทำให้เกิดอะไร มันทำให้เกิดความเป็นส่วนตัวในการอยู่อาศัยมากยิ่งขึ้น แล้วก็ที่สำคัญช่วยลดปัญหาของการจอดรถกีดขวางบ้านหน้าบ้านกันเนี่ยให้น้อยลงด้วย แล้วก็รวมถึงเขาจะคุยกับผู้ซื้อตั้งแต่แรกเลยนะคะ เรื่องของการต่อเติมต่างๆเนี่ยคุมธีมสีเอาไว้ค่ะ เพราะฉะนั้นบ้านของเราก็จะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามยาวนานเลยทีเดียวแหละทาวน์โฮมที่นี่นะคะ ชีวาโฮมวงแหวนลำลูกกาเนี่ย นอกจากสวยแล้วเนี่ย หลังใหญ่นะ ไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ค่ะ เนี่ยคุณดูที่ดินแปลงนี้เนี่ย ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ตารางวาเลยทีเดียว แล้วก็พื้นที่ใช้สอยในบ้านนะ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ตารางเมตรค่ะ สี่ห้องนอน สาม ห้องน้ำ แล้วที่จอดรถเนี่ย ความลึก อีโคคาร์นะ ใครใช้อยู่จอดได้ สี่ คัน หรือว่าจะเป็นรถ เอส ยู วี คันใหญ่ๆ รถตู้ วี ไอ พี ก็จอดได้ เพราะว่าได้ความกว้างด้วย หน้าบ้านกว้าง ห้าจุดเจ็ด เมตร โอ้โห นี่ไง เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล จริงๆ เข้าไปดูข้างในกันค่ะ โอ้โห คุณคะ กว้างจริงๆค่ะ หน้ากว้าง ห้าจุดเจ็ด เมตร มันดีงามจริงๆ แล้วก็ยังไม่พอนะ ซีลิ่งฝ้าเพดานชั้นล่างเนี่ย ให้ถึง สองเมตรแปดสิบเซน โอ้โห มันโปร่ง มันสบายมาก แล้วก็รวมถึงการออกแบบประตู เป็นบานเลื่อนกระจกขนาดใหญ่แบบนี้ ด้านหลังก็ใช่ คือมันได้แสงธรรมชาติ เปิดปุ๊บ ได้ลมโฟลว์เข้ามาภายในบ้าน บรรยากาศภายในบ้านมันจะปลอดโปร่ง มันจะน่าอยู่แบบนี้ละค่ะ แล้วดูการออกแบบ layout พื้นที่ เห็นไหมคะ ชั้นล่างเนี่ย พื้นที่เปิดโล่งกว้างๆ ใหญ่ๆ แบบนี้ มันทำให้การจัดพื้นที่สำหรับครอบครัวเป็น common area เนี่ย มันทำได้ไม่ยาก อย่างเช่นโซนด้านหน้า เห็นไหมคะ วางโซฟาตัวใหญ่ๆนะ เป็นรูปตัว L ก็ได้ มีโต๊ะกลาง มี armchair แล้วก็ด้านนี้คุณดูสิ ระบบปลั๊กสวิตช์ต่างๆ เตรียมไว้ให้สำหรับ built-in ชั้นวางทีวี ชั้นวางของตกแต่งของประดับบ้านได้หมดเลยนะ ระยะความกว้างเนี่ย โอ้โห คุณเอ้ย นั่งดูทีวีใช้ทีวีจอใหญ่ๆ เจ็ดสิบ นิ้ว ร้อย นิ้ว ก็ยังสามารถดูได้สบายตา ไม่เวียนหัวอย่างแน่นอน แล้วก็ด้านใน ต่อเนื่องกันค่ะ คุณสามารถวางเป็นโต๊ะอาหาร จะเป็นสี่ที่นั่ง จะเป็นหกที่นั่ง ก็ลงตัวสำหรับพื้นที่กว้างๆตรงนี้ แล้วก็เนี่ย คือชอบ หลังบ้านเนี่ย ที่ออกแบบไว้ให้แบบนี้นะคะ เพราะว่าอนาคต เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เราเพิ่มเติมห้องครัวในพื้นที่ลานซักล้างหลังบ้าน และที่นี่เตรียมไว้ให้หมดเลยนะ เสาเข็มเนี่ย ลงไว้ให้เท่ากับตัวบ้าน เหลือแค่เลือกแบบหลังคามา แล้วก็ โอ้โห นี่ไง ถังน้ำ ปั๊มน้ำอยู่ข้างใน จัดไว้ให้เสร็จเรียบร้อย เหลือแค่คุณตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ห้องครัวตามแบบที่คุณชอบ แค่นั้นเอง ยังยังพื้นที่ใช้สอยยังไม่หมด ชั้นล่างมีอีก อย่างที่บอกค่ะ ทาวน์โฮมไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เพราะฉะนั้นชั้นล่างก็จะมีห้องอเนกประสงค์เตรียมไว้ให้ด้วย คือที่เรียกว่าอเนกประสงค์เพราะว่าเขาเตรียมไว้สำหรับรองรับการใช้งานของคุณแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละครอบครัว มีผู้สูงอายุก็เป็นห้องนอนที่อยู่ชั้นล่างก็ได้ หรือว่า อ่า เอ้ย เรา work from home กันบ่อยนะ มีห้องทำงานเป็นกิจลักษณะ มันก็ดีไม่ใช่เหรอ หรือว่าจะเป็นห้องเบบีโอ้ อะไรก็แล้วแต่ เนี่ยอย่างที่บอกว่าเวลาเลือกหลังคาห้องครัวเนี่ยให้มีส่วนของหลังคาโปร่งแสง เพราะว่าอะไรเนี่ยมันจะได้แสงธรรมชาติเข้ามาในห้องนี้ด้วย อยู่สบายแน่นอนค่ะ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นห้องน้ำของชั้นล่าง อุ๊ย ชอบอ่ะ เพราะว่าฟังก์ชันการใช้งานมันครบ มีทั้งโซนแห้งแล้วก็พื้นที่ shower รวมถึงพัดลมดูดอากาศ ติดตั้งไว้ให้เสร็จเรียบร้อยเลย ไปดูบนชั้นสองกันค่ะ ไฮไลท์ที่เด็ดมาก สี่เมตรเจ็ดสิบ ตามมาแล้วมาแล้วค่ะ บนชั้นสองของทาวน์โฮมบลุคลิน ชีวาโฮม วงแหวน-ลำลูกกาค่ะ ฟังก์ชันที่เตรียมไปให้ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ perfect มาก ๆ เลย และโดยเฉพาะไฮไลท์ของเรา Master Bedroom โอ้โห คุณดูสิ เนี่ย ceiling บริเวณที่สูงสุดเนี่ยนะ สี่เมตรเจ็ดสิบ คือไอเดียการตกแต่งทาวน์โฮมของที่นี่นะ ให้คุณไปดูที่บ้านตัวอย่างเป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะ เพราะว่าสูงขนาดนี้คุณสามารถทำชั้นลอยอ่าเป็นลักษณะคล้ายๆห้องใต้หลังคา เพิ่มพื้นที่ใช้สอยได้อีก มันดูดีมากๆเลย และนอกจากนี้พื้นที่ข้างล่าง คุณดูหน้ากว้าง ห้าจุดเจ็ด เมตร ได้เต็มๆ เพราะฉะนั้นฟังก์ชันภายในห้องนอนส่วนตัวของคุณเนี่ยมันครบทุกอย่างอยู่แล้วค่ะ เตียงใหญ่ๆ วางได้ค่ะ จะวางแนวนี้ก็ได้ จะวางแนวนี้ก็ได้ มันลงตัวทั้งหมดนั่นแหละ แล้วก็ โอ้โห คุณดู พื้นที่ใช้งานอ่ะดูเต็มๆ นี่เห็นไหม คือได้หมดน่ะ บริเวณนี้อาจจะเป็นในส่วนของโต๊ะนั่งทำงานหรือว่าโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้ แล้วก็ด้านนี้ก็คือส่วนที่คุณจะสามารถทำ walk-in closet นั่นเอง ระเบียงตรงนี้ก็น่าสนใจนะ เออ ดูสิ เป็นประตูบานสวิงแบบนี้นะคะ โอ้โห แล้วตอนนี้เริ่มเข้าหน้าหนาวเนาะ ลมข้างนอกเนี่ยเย็นสบายดีมากๆเลย แล้วก็รวมถึงห้องน้ำส่วนตัวเห็นไหม มีครบทุกอย่างเลยอยู่ด้านนี้ ตรงนี้ก็คือห้องน้ำส่วนกลางนะคะ พัดลมดูดอากาศ ครบอ่ะ เออ ใช้งานได้ดีจริงๆ แล้วก็ห้องนอนที่สองและสาม ดูซิห้องนี้ก่อน โอ้ ห้องกว้างนะคะ คุณเข้ามาดู นี่ค่ะ เห็นไหม พื้นที่นี้คือห้องนอนที่สอง เฮ้ย มันวางเตียงใหญ่ได้นะ จะเป็นเตียงสักห้าฟุตเนี่ย ลงตัวเลย แล้วก็ด้านหลัง โอ้โห คือนอกจากหน้าบ้านไม่ ไม่มีหน้าบ้านชนกันแล้วเนี่ย ด้านหลัง โอ้โห วิว ทุ่งหญ้าค่ะ เออ มันคือโซนเนี้ยมันเป็นโซนที่ อยู่อาศัยจริงๆ แล้วก็ยังไม่แน่นมาก คุณสามารถเห็นวิวแบบนี้ บรรยากาศโปร่งๆ สบายๆ ได้เลย เดี๋ยวห้องนอนที่สาม เฮ้ย พื้นที่โอเคเลยนะ วางเตียงสามฟุตครึ่ง แล้วมันก็ยังมีพื้นที่หลวมๆ ให้สามารถใช้ชีวิต ให้สามารถอยู่อาศัยได้อย่างมีคุณภาพ หรือ โอ้โห ถ้าไม่เป็นห้องนอน จะเป็นห้องอะไรดีล่ะ สมาชิกยังไม่เยอะ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่คุณนะคะ คุณเป็นเจ้าของบ้านนี่ พื้นที่เขาเตรียมไปให้หมดแล้ว บ้านสวยเนาะ น่าอยู่ แล้วก็ไม่ใช่แค่บ้านสวยอย่างเดียว เพราะว่าที่ชีวาโฮมวงแหวนลำลูกกาเนี่ย เขามีคุณสมบัติที่ครบเลยนะ สำหรับการเลือกซื้อสำหรับเป็นที่อยู่อาศัย เพราะว่าอะไร เพราะว่าสิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการ โอ้โห คุณดูสิ ธีมการออกแบบนะ นิวยอร์กสไตล์แบบเป๊ะเลยทีเดียวแหละ คือนอกจากคลับเฮาส์แล้วเนี่ย ซุ้มทางเข้าโครงการก็ยังรักษาธีมไว้ได้เป็นอย่างดี มีอะไรบ้างคะ มีล็อบบี้ มีพื้นที่ fitness room อยู่ชั้นบนนะ แล้วชั้นล่างก็จะเป็นสระว่ายน้ำ มีพื้นที่สวนเป็นพื้นที่สีเขียว คือมันสร้างบรรยากาศดีๆสำหรับการอยู่อาศัยสำหรับสภาพแวดล้อมโดยรวมของโครงการ และเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆเหมือนกันก็คือเรื่องความปลอดภัยค่ะ โอ้โห ที่นี่ต้องบอกว่าอุ่นใจได้เลยนะ เพราะว่านอกจากรปภ.กล้อง ซี ซี ที วี ดูแลหน้าซุ้มโครงการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วเนี่ย พื้นที่โดยรอบทั่วทั้งโครงการก็มีกล้อง ซี ซี ที วี อีกหลายจุดเลยทีเดียว แล้วก็รวมถึงประตูรั้วโครงการเป็น double gate นะคะ นั่นก็คือมีทั้งไม้กระดก แล้วก็มีทั้งประตูบานเลื่อนที่เป็นเหล็ก เปิดปิดอัตโนมัตินะ เพราะว่าลูกบ้านการเข้าออกก็จะเป็น Easy Pass ด้วย โอ้โห สะดวกสบายจริงๆและอีกข้อหนึ่งค่ะที่สำคัญไม่น้อยเหมือนกัน การเดินทาง location สะดวกสบายไหม โอ้โห ต้องบอกว่าหายห่วงค่ะสำหรับชีวาโฮมวงแหวนลำลูกกา เพราะว่าถนนด้านหน้าโครงการเนี่ยถนนใหญ่นะคะ ถนนพระองค์เจ้าสาย หรือว่าถนนคลองสี่ หรือว่าถนนสวัยประชาราษฎร์ อันนี้แล้วแต่ใครจะเรียกยังไงก็แล้วแต่เหอะ แต่เน้นย้ำว่าด้านหน้าเนี่ยถนนใหญ่ สี่ เลนค่ะ โอ้โห เพราะฉะนั้นการเดินทางเนี่ยมันง่ายมาก จะมาจากทางด้านของลำลูกกาก็ได้ มาจากด้านของรังสิตนครนายกก็ได้ แล้วก็อยู่ใกล้กับวงแหวนกาญจนาภิเษกด้วยนะ นั่นหมายความว่าเวลาที่คุณจะเดินทางเข้าเมือง คุณสามารถเข้าไปที่วงแหวนได้ เพราะว่ามันเชื่อมต่อเข้ากับทางด่วนรามอินทราได้โดยตรง ง่ายๆ สบายๆ หรือว่าเจาะไปทางปากทางลำลูกกาคะ มีพหลโยธิน มีวิภาวดีรังสิต มีดอนเมืองโทเว แล้วก็มีรถไฟฟ้าสายสีเขียว อ่า สถานีปลายทาง สถานีสุดท้าย คูคตค่ะ อยู่ประมาณลำลูกกาคลองสอง นั่งยาวๆเข้าไปถึงใจกลางเมืองได้เลย สยามสแควร์ สุขุมวิท โอ้โห สะดวกสบายที่สุด แล้วนอกจากนี้สิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับชีวิตประจำวันอ่ะซื้อข้าวของอะไรต่างๆ ต้องบอกว่าในโซนของวงแหวนลำลูกกาเนี่ยการเจริญเติบโตสูงมาก มันมีครบทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้า ไม่ว่าจะเป็น community mall ตลาด โรงเรียนดีๆ โรงพยาบาลที่ได้มาตรฐาน คืออยู่ในรัศมีที่คุณสามารถ เดินทางเข้าถึงได้ง่ายมากๆ และที่สำคัญสุดท้ายท้ายสุด อยากให้คุณมาดูทาวน์โฮมที่นี่ค่ะ หลังใหญ่มากไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ที่ดิน ยี่สิบเจ็ด ตารางวา ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ จอดรถเนี่ย สองถึงสี่ คันเลยทีเดียว บ้านหน้ากว้าง ห้าจุดเจ็ด เมตร คุณเอ้ย มันน่าอยู่อ่ะ แล้วก็การวางผังของเขาไม่มีบ้านฝั่งตรงข้าม โอ้โห มันยิ่งได้ความเป็นส่วนตัวในการอยู่อาศัยมากยิ่งขึ้น ราคาพิเศษนะคะ สามล้านหนึ่งแสนบาทเท่านั้น แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นเป็น gift voucher ค่ะ ให้คุณไปซื้อของแต่งบ้านไปช้อปปิ้งที่ Home Pro ได้เลยค่ะ มูลค่า สามแสน บาท ฟรีค่าโอน ฟรีค่าส่วนกลาง หนึ่ง ปี ฟรีเน็ตบ้าน เอ ไอ เอส Fiber ให้อีก หนึ่ง ปี แล้วก็รวมถึงค่าติดตั้งมิเตอร์น้ำ มิเตอร์ไฟ ถังน้ำ ปั๊มน้ำ คือทุกอย่างฟรีหมด ถ้าคุณกำลังหาบ้านในโซนวงแหวนลำลูกกา อยากได้ทาวน์โฮมสวยๆนะ ต้องแวะมาดูที่นี่ ชีวาโฮม วงแหวนลำลูกกา ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ